ทำความรู้จักเหล่ากาชาถามมาตอบไป งั้นเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรคะ
ธนชา
ชื่อเล่นล่ะ
มิวค่ะ
ทำแนวกาชาแบบไหนงั้นเหรอ
ทำเล่นๆค่ะ
วันเกิดล่ะ
สิบสี่กรกฎาคม
อายุล่ะ
สิบค่ะ
เพศของคุณล่ะ
แกงชอบกิน
สูงเท่าไหร่หรอ
ร้อยสี่สิบหก
มาจากไหนหรอ
กาญจนบุรีค่ะ
จุดเด่นของมาร์ท
หูแมว
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงให้ฟังหน่อย
บ้ากะบ้ากะ
ไลค์กาชาไหม
เล่นครับ
ตอนทักทายพูดอะไร ตอนจากลาล่ะ อิโมจิประจำตัว
หัวใจ
แท็กไลค์คือ แท็ก fan art คือ
ไม่มี ไม่มีฮะ
ชื่อเรียกแทน
มิวมิว
สีที่ชอบล่ะ
น้องแมว
งานอดิเรก
การวาดรูป
ความสามารถล่ะ
ไม่รู้
ลองสารภาพรักให้ฟังหน่อยสิคะ
รักนะคะ
ชอบกินอะไร
ชีส
เครื่องดื่มล่ะ
น้ำสตรอเบอรี่
มังงะโปรด
ไม่มี
อนิเมะที่ชอบ
ไม่บอก
เกมในดวงใจ
กาชา
เพลงแนวโปรด
เพลงน่ารักน่ารัก
สิ่งที่กลัวล่ะ
งู
ไอดอลของคุณ
พี่คาราเมล
ความฝันสูงสุด
ยูทูบเบอร์
จะจบแล้วมีอะไรอยากจะบอกหน่อยไหม
ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะคะ บุยบุย